ตอนนี้เราใช้ชีวิตกันอยู่ในโลกที่มีความซับซ้อนของปัญหาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ สภาพแวดล้อม ภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป โรคอุบัติใหม่ที่ยังอยู่กับเรา แล้วก็มันจะมาอีก ปัญหาปากท้อง ปัญหาสังคมอีก เหมือนจะหดหู่เนาะแต่อย่าเพิ่งหดหู่ค่ะ จริงๆแล้วทุกอย่างมันมีทางแก้ไข แล้วเราก็ไม่ได้แก้ไขคนเดียว เรามีกระบวนการในเรื่องของการมีส่วนร่วมในการแก้ไข ก่อนหน้านี้เราจะได้ยินคำว่า Public Policy ในเรื่องของนโยบายสาธารณะ การที่เราออกแบบนโยบายสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการแก้ไขปัญหา ให้กับพี่น้องประชาชน ในการยกระดับคุณภาพชีวิตให้มันดีขึ้น แต่วันนี้เราจะมานำเสนอในเรื่องของ Policy Innovation Policy Innovation มันคือนวัตกรรมนโยบาย หรือว่านวัตกรรมเชิงนโยบายนั่นเอง นวัตกรรมเชิงนโยบายมันประกอบด้วยอะไรบ้าง 3 อย่างหลักๆเลยค่ะ ก็คือเรื่องของกระบวนการนโยบายหรือว่าเราเรียกว่า policy process นั่นคือเรื่องของการสร้างการมีส่วนร่วม เอากระบวนการต่างๆ เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนของภาครัฐ เอกชน ทหารตำรวจ ฝ่ายความมั่นคง สื่อมวลชน ภาคประชาสังคม เข้ามามีส่วนร่วมด้วยกัน นอกจากในเรื่องของ stakeholder ที่มันมีความสำคัญ เข้ามามีส่วนร่วมในเชิงกระบวนการแล้วเนี่ยอย่างที่ 2 ทัศนคติ mindset พวก attitude ต่างๆ ยอมรับความแตกต่างให้มากขึ้น ยอมรับสิ่งใหม่ๆ ให้มันเข้ามาหาเราได้มากขึ้น ประสบการณ์ของทุกคนก็จะมีความต่างกัน เมื่อประสบการณ์ของทุกคนมีความต่างกันแล้วเนี่ย ทัศนคติมุมมองต่างๆ เราก็จะต่างกันค่ะ เราควรจะต้องปรับทัศนคติให้มันเกิดการยอมรับมากขึ้น เราก็จะเกิดความคิดใหม่เข้ามา นอกจากในเรื่องของกระบวนการทางนโยบายแล้ว ในเรื่องของแนวคิดทัศนคติแล้วเราก็มีในเรื่องของเครื่องมือที่เราจะมาใช้ 3 อย่างนี้ค่ะมันจะทำให้เราเกิดอะไรใหม่ๆ เกิดผลลัพธ์ใหม่ๆ แล้วก็สามารถให้เกิดการใช้ได้จริง เกิดการยอมรับอย่างกว้างขวาง Public Policy นะคะ มันจะต้องเอามาใช้ให้มันได้ผลลัพธ์จริงๆ ให้มันเกิดผลกระทบจริงๆ แต่ว่าในเรื่องของ Policy Innovation กระบวนการนวัตกรรม เราจะต้องใช้ในเรื่องของการจัดการนวัตกรรมเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วย เพราะว่าปัญหาที่เราเกิดเนี่ยหรือว่าเราอยากจะแก้เนี่ยเราไม่สามารถแก้ไขได้เฉพาะจุดหรือว่าเฉพาะคน แต่เราจะต้องมองให้เห็นว่าจะต้องแก้ไขปัญหาได้ทั้งระบบ เกิดการขยายผลได้ แล้วก็เกิดการยอมรับอย่างกว้างขวาง อันนี้แหละค่ะ มันถึงจะเป็นนวัตกรรมนโยบาย จริงๆแล้วนวัตกรรมเชิงนโยบายนะคะ ถ้าเราแบ่งประเภทออกมา หรือว่าแบ่งออกมาเป็นมิติเนี่ยสำนักงานนวัตกรรมก็แบ่งออกมาเป็น 6 มิติ อันแรกนะคะ Participatory Process Innovation นวัตกรรมกระบวนการการมีส่วนร่วม เช่น ในเรื่องของ Civic Tech ที่ทุกคนพยายามสร้างการมีส่วนร่วมกันมากขึ้น ออกมามีบทบาท ออกมาแสดงความคิดเห็นร่วมกันมากขึ้น ส่วนมิติอันที่ 2 Data Driven Innovation ก็คือนวัตกรรมฐานข้อมูลที่เอาฐานข้อมูลมาเป็นฐานในการเรื่องของการออกแบบนโยบายต่างๆ ให้มันมีความแม่นยำมากขึ้น ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น อันที่ 3 ก็คือเรื่องของ political innovation นั่นก็คือนวัตกรรมทางการเมือง ถ้าเราเห็นง่ายๆ ก็คือเรื่องของอย่างเช่น ประเทศเอสโตเนียเนาะเขามี i-voting เทคโนโลยีในเรื่องของกระบวนการการเลือกตั้งเราอาจจะไม่ต้องออกไปกาบัตรแต่เขาสามารถมีเทคโนโลยีในเรื่องของการเลือกตั้งได้เลย มิติที่ 4 นะคะก็คือเรื่องของ monitoring and evaluating innovation นวัตกรรมการติดตามแล้วก็การประเมินผล ก็คือเรื่องของการใช้ข้อมูลใช้สถิติค่ะ เอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ ให้มันเกิดนำไปใช้ เกิดการพัฒนาแล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงให้มากขึ้น มิติที่ 5 คือ budgeting and investment innovation นั่นเองนะคะ ก็คือเรื่องของนวัตกรรมด้านงบประมาณ การลงทุน เช่นในเรื่องของระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐต่างๆ ที่เราเห็นตอนนี้ก็เริ่มมีให้เห็นแล้วนะคะ สามารถโชว์ Data ได้ว่าการใช้งบประมาณภาครัฐเป็นยังไง แล้วข้อที่ 6 ก็คือเรื่องของ Public Service Innovation นวัตกรรมบริการสาธารณะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ อันนั้นล่ะค่ะ นวัตกรรมบริการสาธารณะที่จะทำให้ชีวิตของพี่น้องประชาชนถูกยกระดับได้ดีขึ้น ซึ่งนวัตกรรมนโยบายค่ะ เรามีหลักสูตรหนึ่งที่จะทำให้ทุกคนค่ะได้เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของนวัตกรรมนโยบาย หรือว่า Policy Innovation นั่นก็คือหลักสูตรที่เราสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลง หรือว่า Change Maker เป็นหลักสูตรที่เรารวมเอาคนรุ่นใหม่จากทุกภาคส่วนเลยค่ะ เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการนั้นๆไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนของภาครัฐ ภาคเอกชน ฝ่ายความมั่นคง ทหารตำรวจ ภาคการเมือง ประชาสังคม รวมถึงสื่อมวลชน เข้ามาอยู่ในหลักสูตรนี้ เข้ามาร่วมกันคิด เข้ามาร่วมกันสร้าง แก้ไขปัญหาที่มันซับซ้อนกันให้มากขึ้น โดยใช้กระบวนการต่างๆ ในเรื่องของนวัตกรรมเชิงนโยบายนี้ล่ะค่ะในการแก้ไขปัญหานั้นๆ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าโลกมันซับซ้อนมากขึ้น เรามองอะไรที่มันเป็น perspective อย่างเดียวไม่ได้เนาะอยากให้เราเนี่ยได้คำนึงถึงทุกมิติให้รอบด้านเลยค่ะ ในเรื่องของการออกแบบนโยบายเชิงนวัตกรรม ให้มันมีผลกระทบทั้งเชิงบวก แล้วก็สามารถตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนให้ได้มากขึ้นด้วย เพื่อให้ตอบโจทย์เป้าหมายได้อย่างแท้จริงค่ะค่ะ ถ้าหากว่าใครสนใจคอนเทนต์ดีๆ ที่มีความหลากหลายมิติทางนวัตกรรมต่างๆนะคะ สามารถติดตามได้ที่ NIA Channel ค่ะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ